สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube ตองร้อยล้อนะครับ มาดูฝั่งของเสี่ยพีกันบ้างครับ รถไถกำลังดันเข้าไปอยู่ครับ M500 ครับโอ้ M5000 ครับ ก็วิ่งมาเทค่อนข้างไกลครับเนี่ย เดี๋ยวรถไถทำทางก่อนครับ ชมกันต่อครับ โอ้โหเสาไฟด้วยลูกพี่ อ๋อ โอ้ไปได้ไหมนะจมแล้วนะ ยกเลยยกเลย ดินชั้นล่างค่อนข้างน่วมครับ รถไถเดินย่ำยังยุบเลยครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็เสี่ยพีบอกว่าเอาประมาณ500เที่ยวครับ ค่อนข้างเยอะอยู่นะ เอาดิ้นดิ้นดิ้น ยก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  เดี๋ยวยกตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวรถไถลูกเอา นิดเดียวเองดิน เดี๋ยวจะ M5000 ลูกก่อนครับ โอ้สวัสดีครับ <laughs> ช่องไหนนี่
เราไปสาร Channel
โอ้ไพศาล Channel ครับ <laughs> มีมาอีกช่องหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมาชม ของผมเป็นตองร้อยล้อครับ
อ๋อ
ครับฝากติดตามด้วย <laughs> ช่องใหม่ช่องใหม่ ครับเพิ่งเปิดใหม่ครับ
ดังไม่ดังแล้ว คุณดังไปเรื่อยๆ
<laughs> ครับผม อ่ะ เลยมาเลย รถดำจอดรอเป็นแถวเลยครับ2 4 6 6 คันครับอีก6 คัน จะไหวหรือเปล่า มันเสียแต่เสาไฟนี่แหละ เพราะว่าดินที่เอามาปูหน้านี่ค่อนข้างจะลื่นครับเพราะว่าเป็นดินเหนียว
ชื่อช่องว่าอะไรนะเมื่อกี้ฟังไม่ถนัด
ตองร้อยล้อครับ
ตอง
ตองร้อยล้อ
ร้อยล้อ
ใช่ครับ ภาษาไทยนี่แหละ
นี่
เย็บ
แดงมาแล้วครับหลังจากที่หายไป3
เย็บเย็บ
วัน
โอ้
หายไป 3 วัน
หมดแรงครับ
ลุงยาว่าไง ลุงยาว่าไง จะรอหรือจะรอลุงยา
ยกเลยยกเลย ไม่น่าไหวหรอก ดินชั้นล่างมันน่วมครับ ดินไปก็ติดเปล่าๆครับ แต่รถไถ ดันปูทางไปก่อนครับ พอรถไถปูทางได้เราก็ถอยพุ่งไปเลยครับทีนี้ ทางสายไฟเด้อคนหนาเอ้ย อ่ะต่อไปเป็นคิวคุณปู่ครับ นี่น่าจะ เครื่อง145หรือเปล่าครับคันนี้ คลาสสิกมากครับ ทำสีส้มครับ เหมือนรถ เขาเรียกอะไร กรมชลประทานเลยนะครับเนี่ย โอ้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  เยียบเยียบเยียบ โอ้ เยียบ เยียบคุณปู่เยียบโอ้ โอ้แน่นอนจริงครับยางก้าวครับโอ้ โอ้ไปล่างๆเลยครับนี่ ว่าแน่นอนจะนาบเลย โอ้โห ธรรมดาครับ เครื่อง210ยังอายครับนี่ เอา เกี่ยวกับรถไถเด้อ นี่ครับรถยางก้าวมันได้เปรียบอย่างนี้แหละครับ ถ้าเจอดินแบบนี้นี่ถ้าเครื่องแรงๆหน่อยนี่ เอาเขาไม่อยู่หรอกครับรถยางก้าว เพราะยางมันใหญ่ครับ ไปดูยางแฝดลงมานะครับ ยางแฝดนี่หน่อยก็จมแล้วครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนขับนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเทคนิคของคนขับครับ ถ้าคนขับรู้จังหวะประสบการณ์เยอะก็ ยากครับที่จะติดครับเหยียบเลยลูกพี่เหยียบเลย นานเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ <laughs> เทยางเก้าครับ เจอดินน่วมจบเลยครับยางแปดไปไม่ไหวครับ ต่อไปเป็นคิวของพี่ร็อกครับ ร็อกกี้ กันชนหายไปไหนเนาะกันชนเนี่ย คันนี้ต่อมาจากอู่อินตานครับ เอาเลยยาวเลย เหยียบตรงเลยลูกพี่เหยียบตรงเลย อ๋อน่าจะเทแปะไว้ตรงนี้ก่อนครับ แปะรถไถ ดูทางก่อน จริงถอยลงมาข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะครับ อ้าวน้ำลงก่อนน้ำลงก่อน ดับมันคาครับ ดินมันคากระบะอยู่ โอ้ไม่น่าจะขึ้นไหวแล้วแหละ อ๋อ ไม่น่ารอดครับ เดี๋ยวไปดึงฝาท้ายให้ก่อน เลย ฝาท้ายไม่เปิดครับ เอาลงก่อน รถไถดันเลย ไปหน้าเลยไปหน้าเลย โอ้น่าจะต้องตั้งฉากรถไถใหม่ก่อนนะ เพราะดันไปคนละทาง ตั้งลำรถไถก่อน <laughs> เอา นั่น โอ้ไม่ไปครับ นั่งเผาแล้ว นั่งเผาดิ นี่ต้องลากเอาครับ ต้องดีดฝาข้างเอาเอ้ยดีดฝาท้ายครับ ให้มันดันตัวเองขึ้นครับ ไม่ไหวแล้วครับ ยังไงก็ไม่ไหวแล้วมันนั่งเผาแล้ว ต้องเอาโซ่ครับเกาะข้างหน้าลากเอาเลยครับ รถไถก็นำตูดไป มันจมมิดเผาแล้วครับนั่งเผาแล้ว อ่ะรถไถน่าจะดันน่าจะดึงเอาครับ
แรงเลย ตัวยาวไม่ได้เลย
<laughs> สู้หัวยาวไม่ได้ครับหัวยาวยางก้าว แรงกว่าครับนู่น
นั่นแหละ
เทอยู่ตรงนู้นคนเดียวเลยครับ เดี๋ยวรอทีมงานเกาะโซ่ก่อนนะครับ เอา มันต้องพร้อมกันนะครับถ้าไม่พร้อมกันมันไม่ขึ้นนะ ต้องกระชากให้พร้อมๆกันนะ มันน่าจะเปลี่ยนแผนแล้วครับเอา6ล้อมาดึง รถไถดันตูดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเอาฟูโซ่ดึงครับหัวปลาดุก นี่จะ240หรือเปล่าคันนี้ ไหนรถไถดันตูดช่วยเลยรถไถ เอา ไปเลยเลยเลย ไม่พร้อมกันครับ ขึ้นได้แล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ